สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มานั่งที่ร้านกาแฟ นั่งที่ร้านกาแฟ ที่หน้าเดอะมอลล์ เดอะมอลล์บางแค มาแวะเที่ยว ร้านกาแฟที่คนที่รู้จัก คนขาย คนขายกาแฟ เพื่อนเพื่อน
เฮ้ยน้องหมีใส่ถุงเรียกไว้ข้างหลังนะที่มันกระจัดกระจายกันอยู่
หวานชื่นใจ
ถ้าหยิบไม่ได้ก็เอาในตู้เย็น แล้วก็อยู่ไร